เอาพาต่อเรียว story ไป Reel มันก็จะแจ้งหน้าโพสต์ ตัวนี้เนาะตัวสีน้ำเงินเนี่ยหน้าโพสต์เนี่ยว่า story เราเสร็จแล้วเข้าไปดูนะ ตัวนี้ เข้าไปดูเข้าไปดู เนี่ย story คุณเสร็จแล้วพร้อมให้ดูแล้วขึ้นมาปุ๊บ
อ่อยแล้วนะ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 ส่งสายตา
ขึ้นมาปุ๊บ สามมุมล่างสุดขวาเนี่ยจิ้มเข้าไป
ยังไม่เข้าใจ จะให้ฉันส่งยิ้มให้อีกนานเท่าไหร่
ดาวน์โหลด มันบอกว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้ว
รู้ไหมว่าฉันส่งเสียงให้
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ออกไปหน้าโพสต์ ออกไปหน้าโพสต์เสร็จจิ้มที่รูป แล้วก็จิ้มที่โพสต์เมื่อกี้เมื่อกี้นี้เนาะ ทีนี้ก็ถัดไปทีนี้ชี้ไม่เลือกรูปนี้ละชี้เลือกวิธีเล่า story เมื่อกี้ชี้ถัดไป ทีนี้ชี้ก็จิ้มตรงเนี้ย ถ้าจิ้มไอตัวสี่เหลี่ยมสองเส้นขีดสองเส้นขวางแล้วขีดสองเส้นตั้งตัวเนี้ยเขาเรียกว่าแฮชแท็ก แฮชแท็กกับมันจะ เป็นตัวอะไรที่ดีมากวันหลังจะสอนนะ ทีนี้จิ้มคำว่าสอนก่อนตัวเนี้ยมาแก้ไขเพิ่มเติมได้ ทีนี้ไอตัวเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มค่าการมองเห็น เพิ่มค่ามองเห็นจิ้มเสร็จแล้วก็จิ้มโพสต์ story เมื่อกี้ขึ้นแล้ว รอสักครู่หนึ่งพอมันจะขึ้นมาเสร็จ ให้ดูรูปเก่าที่มันขึ้นมาแล้วเนาะในโพสต์ ในโพสต์ที่มันขึ้นมาแล้วเนาะของเก่าที่มันขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้
อ่อยแล้วนะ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 
มันก็จะขึ้นอย่างนี้อันนี้แชร์ของเก่าขึ้นมา
แม้เธอตัวเท่ายักษ์เจ้าหูบอกว่าอาย
อันนี้ขึ้นอย่างนี้
เห็นกำลังใจ ส่งคืนให้ไป
มันน่าสนใจนะ
ยามที่เธออ่อนล้า